โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้เราคุยในเกม ROV เหมือนเช่นเคย คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำ challenge solo rank ว่าถ้าเราไต่ rank คอน ยี่สิบห้า ดาวคนเดียว เราจะเจอกับอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เกมนี้เป็นเกมแรกนะครับ เหตุผลที่เอามาเล่นเพราะว่ามีหลายคนขอมา แล้วก็พอเล่นเสร็จก็จะตัดลงเลย ถ้าภาพกระตุกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะสายมันไม่ค่อยดี วันนี้มีบอลนะ ต้องรีบไปดู <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเกมแรกจะเจอกับอะไรบ้าง ก็ไม่ได้ solo rank มานานมากนะครับ ฉันจะเล่น carry ฉันจะเล่น carry สวยงาม นี่น่าจะเป็นปัญหาที่หลายคนเจอใช่ไหม ตำแหน่งทับกันแล้วก็เข้ามาปุ๊บ คนขอเล่นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ทันทีใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มี carry สองตัว carry สามตัว carry ห้าก็มาวะเฮ้ย <laughs> มีคนขอฮายาเตะมา ฉันต้องทำยังไงต่อจากนี้ ในเมื่อทีมกูมี carry สามตัว ตอบผมที ผมต้องทำยังไงเนี่ย ถ้ากูกดให้ตัวนี้ ไอตัวที่เหลือมันจะโยนไหมเนี่ย อ้าวไอตัวนั้นบอกว่าฉันจะเล่น support แล้วว่ะ ให้ตายเถอะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ก็มีไอคนที่สองมันก็จะเล่น sup ไม่ใช่เหรอ อ้าว แล้วไอคนสุดท้ายมันไปแย่งคนอื่นอีกทำไมเนี่ย อ้าว เอาแล้วครับทีนี้บันเทิงแล้วกู จำได้ว่าไอคนที่สองมันกดซิปนะ แต่ว่าซิปโดนแบน อ้าว โจ๊กเกอร์มาแล้วเห็นไหม กูว่าแล้วไง
Oh no!
<laughs> ฉันจะเล่น jungle โอ้ไอคนสุดท้ายนี่งามไส้จริงๆดูมัน ฉันจะเล่น support จะเล่น carry จะเล่นป่า เอาละ เอา เอาเข้าไป เออ ผมคงต้องเล่น mage ใช่ไหม กูต้องเล่น mage ใช่ไหมเนี่ย mage เอาเป็นตัวอะไรดีวะ น่าจะเอาเป็นตัวที่ฆ่าได้เองนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาตัวอะไร เอาไอ้เหี้ยนี่แล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เอาแรดดีกว่า ไม่ได้เล่นนาน อยากเล่น พลังแฝงก็ไม่ได้จัด ไอเทมก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างเลย เออ เอาเซตนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เซตไว้ก่อน เอมิลี่ jungle ว่ะเฮ้ย ขอบคุณครับ มี carry สองตัวด้วย
Wow.
แพ้อีกแล้วมั้งเนี่ย ท้อแล้วเหรอ ยังไม่ได้เริ่มเกม เอมิลี่มึงท้อแล้วนะ มึงเล่นป่านะเว้ย มึงเอาป่าให้กูเล่นก็ได้จริงๆ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้ว มาดูซิว่าเกมนี้แรดเราจะเล่นออกมายังไง หลังจากที่ไม่ได้หยิบมาหลายเดือนมากๆนะ และเป็นเกมแรกของวัน น่าจะบันเทิงมากๆเลยเกมนี้ ตอนนี้หลายคนน่าจะเห็นแล้วนะครับ ว่าปัญหาในการเล่น rank เนี่ย ถ้ากดโซโล่มันจะเจอกับอะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็อย่างที่เห็น แย่งกันเล่นตำแหน่งบ้าง ท้อบ้าง ป่าเราเนี่ยท้อแล้วนะ ทีแรกมันกด carry ใช่ไหม แล้วมันมากดเป็น roam แล้วมาเปลี่ยนเป็นป่า แม่งเปลี่ยนไปเรื่อย มาดูซิว่าเกมนี้เราจะต่อยโดนหรือเปล่า จริงๆก็หลายเดือนมากนะครับ ไอตัวนี้ที่ไม่ได้จับมันมา โอ้โห ต่อยไม่โดน ครั้งแรกก็บันเทิงแล้วไอสัตว์ โอ้โห โดนไหมวะเมื่อกี้ ไม่โดนอีกแล้ว ต่อยวุดรัวๆเลยว่ะ
Oh no!
แต่เกมนี้ผมจะตั้งใจเล่นให้ดีที่สุดแล้วกัน <laughs> และที่สำคัญลืมพูดไปเลย อย่าลืมปิดแชทนะครับ เพราะมันจะทำให้หลายคนไม่มีสมาธิในการเล่น และจะทำให้หัวร้อนเอาได้ เฮ้ย ต่อยโดนว่ะ โอ้โห ทำไมกูไม่ได้ first blood วะ ก็นั่นแหละครับ หลักๆก็ปิดแชทให้หมด ปิดลำโพงนะครับ เราจะได้มีสมาธิในการตั้งใจเล่น และก็ตั้งใจเล่นให้ดีที่สุด ไงคำพูดโลกสวยไหม ก็เอาเป็นว่า พยายามทำให้แต้มเยอะแล้วกันนะครับ ที่เหลือช่างแม่ง นี่เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนเร็วไหม เลนล่างเหมือนจะมีประเด็นครับ ยังไงดีจ้าคีร่า เอายังไงดีจ้างัดมาหนึ่งทีครับ จาก SOGER คุงต่อยไปวิล่าแม่งโง่ ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องแม่งโง่ ปั๊บเข้าไป ไถกลับมาครับอ้าวต่อยไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย อ้าว โอ้ยนึกว่าจะไม่ตาย โอเค ยังต่อยโดนอยู่ โอ้ มันไม่โดนได้ยังไง โชคดีนะที่วีล่ามันโง่กลับมาโดนหมัดเราเมื่อกี้ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่นเป็น Boomstick ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะเกมน่าจะได้เปรียบมั้ง สกอร์ สี่หนึ่ง เอามาไล่เชือดเลยน่าจะดีกว่า ปัญหาที่เจอตอนนี้คือกูต่อยไม่โดน <laughs> จังหวะสำคัญแม่งต่อยไม่โดนเล่นแล้ว ทุกวันนี้ไปเล่นป่าแล้วไปเล่น fighter ซับบ่อยนะ carry ก็เหมือนกัน แต่ไม่ได้ค่อยได้จับ mage เลย โอ้โห โอ้แม่เจ้า แม่ค้างคาวสาว เรามี flicker ด้วยเราจะเข้าไปฆ่ามันดีไหม แต่เราจะโดนแม็กฆ่าเอาได้นะจริงๆอยากฆ่ามึงจังเลย ต่อยโดนไหม โอ้โห ไม่โดนได้ยังไงวะ ถ้าโดน tag แบบนี้นะครับ เราก็ต้อง tag เลนกลับนะ ไม่งั้นเราจะจนนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าโดน tag แบบนี้ก็ให้ tag กลับให้เร็วที่สุดนะครับ ไม่งั้นเล่น mage อ่ะเงินมันจะไม่มีนะ โฟกัสที่ creep ตลอดนะครับ ถ้าไม่มี creep ก็ไม่มีเงิน สกอร์เราเหมือนจะดีทีแรกแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ดี ดึงมันกลับมาสวยงามครับเพื่อน โอ้โห last shot จังหวะ last shot ต้องไม่พลาดว่ะตอนนี้ เราต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เรารวยที่สุด เราจะได้หาเงินมาแบกได้ เราก็รวยนะจริงๆ สี่นาที Boomstick นะครับเกมนี้ ทำเป็นเล่นนี่ขนาดกูต่อยไม่โดนนะเนี่ย เราต้องเปิดการ์ดเครื่อง lag แล้วก็ใช้ข้ออ้างว่าอะไรนะ ไม่ได้เล่นนานไอ้จริงๆไม่ได้เล่นนานจริงนะ หลายคนน่าจะเห็นใน stream นะ กี่เดือนแล้ววะตัวแรดเนี่ย แต่เกมนี้ผมไม่ได้โยนนะ ผมตั้งใจเล่นอยู่นะ สกอร์ผมไม่ได้โยนใช่ไหมนั่นแน่มีหลักฐานด้วยนะเว้ย เฮ้ยโดน โอ้โหโดน โดนสวยไถแม่งซะ โอ้โห อย่าบอกนะมึงจะรอดฮายาเตะทำไมมึงไม่ลำวะ เอ้า เอ้า โอเคไวโอยังตาย มึงไม่เข้ามาแต่แรกปะ เข้ามามันก็ตายแล้วไวโอเมื่อกี้ อ่อนหัดจริงๆ แม่งเอ้ยมันกดแข็ง <laughs> แต่ว่าไวโอออกเป็นคีย์ก่อนแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าถ้าเกมเรานำเนี่ยแก๊กมันจะยืนได้ครับ เพราะมันไม่มีเจาะเกาะ ต่อยไป ต่อยไป ไม่โดน คลิปเดินมาเฉยๆ กูยังต่อยไม่โดน เฮ้ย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 วิ่งมาแบบนี้อีกแล้วนะ ต่อยแม่ง สองวิว่ะ ulti มึงจะหมดแล้วนะ ulti มึงจะหมดแล้วนะ สองวิหนึ่งวิ วิล่าจังว่ะ เอาไถเขาป้อมเหรอครับ SOGER ถีบเขาป้อม ให้ตายเถอะ ต่อยไม่โดน งามไส้ โอเคยังดีพอ <laughs> จังหวะสำคัญทำไมกูต่อยไม่โดน เอมิลี่มึงไม่เข้าวะ เป็นไง บิวให้อารมณ์แบบได้ feel ไหมน้องๆ solo rank นานๆที ในรอบกี่เดือนก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อยเข้าไป กูต่อยไม่โดน ต่อยแม่ง โอ้โห เอมิลี่กู ulti ใส่นก <laughs> รับนกมา โอ้โห โอ้ย เดี๋ยว สกอร์เกมนี้เราดีนะเนี่ย
Wow.
เกมนี้มันมีตัวฟื้นฟูพลังชีวิตไหมวะ เฮ้ย เกมนี้มันไม่มีนี่หว่า เดี๋ยว ไม่มีตัวฟื้นฟูพลังชีวิต ต้นเกมเราเล่น burst ได้นะครับ ถ้างั้น เราเล่นเป็นเดียดิมดีกว่าวะ เอาแรงเลยแล้วกัน เอาแรงๆไปเลย ฮะ โอ้โห เล่นบนครับ เจอโจ๊กเกอร์ offlane กูเป็นยังไงล่ะมึง ต่อยไปโดน โอ้โห last shot สวยงามครับ <laughs> จังหวะ last shot ของโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ แล้วก็ผมมีข้อแนะนำให้เล็กน้อยแล้วกัน เพราะว่าถ้าเรากด solo rank เนี่ยให้กดช่วงเย็นใช่ไหม มันจะเลือกได้สองตำแหน่งอะครับ มันอาจจะได้เล่นตำแหน่งที่เราอยากเล่นก็เป็นไปได้ ก็ดีนะครับ ก็น่าจะช่วยเราได้เยอะ มันดีกว่าเราจะมากดช่วงเวลาเหมือนผมเนี่ย โอกาสเลือกเล่นไม่มีเลย โอ้ไม่ดีแบบนี้เฮียแม็กล็อกมากูตาย เดี๋ยวแม็กล็อกมาเราจะตายเอาได้ ที่จริงเกมนี้กดแข็งก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ท่านแน่มีคนบอกรอซะด้วย เกมนี้เกมมันได้เปรียบนะครับ มันก็เลยเหมือนกับว่าค่อนข้างจะพูดคุยกันแบบไพเราะ เคยเห็นใช่ไหมแบบว่า เอ้ากูไม่ได้ยิงเลยว่ะเล่น carry แบบนี้กูไม่ได้ยิง โอ้กูตายกูตายอะไรแบบเนี้ย กูยอมแพ้ละอะไรแบบเนี้ย ยอมยอมทีมเล่นโง่อะไรแบบนี้แม่งด่าไปเรื่อย อย่าลืมนะครับ แนะนำให้ปิดแชทไว้ก่อนนะ อะไร เมื่อกี้ตัวอะไรวิ่งตามกูมาวะ เอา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 อะไรครับเนี่ย นี่ต่อยโดนไปหนึ่งทีครับ ได้ข่าวไม่มีเกราะกันเวท ต่อยถอยแม่งซะ งัด กูไม่ได้ฆ่าสักตัว สวยงาม กูไม่ถึงหรือมึงแรง คืออะไรครับเนี่ย เขาหมายความถึงอะไร อย่าบอกนะเราจะจบเกมได้ อ้าว แม็ก ulti ครับ ล็อกใครอะ ulti ทำไมครับเนี่ย เกมมันจบเร็วไปไหม จบเร็วไปหรือเปล่า ปัก โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนฝั่งตรงข้ามมันน่าจะเคลียร์ได้ ดูจากสถานการณ์แล้วมันน่าจะเคลียร์ได้ ปล่อยเพื่อนไปแล้วกันตรงนั้นมันไปมันก็เสียเวลานะครับ ไอ้อย่างเงี้ยเราต้องดู map ดีๆนะเห็นไหม มันรู้ว่าจบไม่ได้ มันก็ยังไปออกกันเลนกลางเนี่ยเราทำ wave ล่างมา สุดท้ายมันก็ตายเห็นไหม เราก็จะได้ป้อมเลนล่างแบบนี้นะครับ สังเกต minimap ทุกครั้งนะครับที่เราเล่น ช่วยเราได้นะครับน้องๆ เราจะได้ไม่เดินหลงยังไงล่ะ โอ้โห ฝั่งตรงข้าม และแล้วทีมเรามันก็โยนแบบนี้ มันจะไปออทำไม มันก็รู้ว่าจบไม่ได้เมื่อกี้ มันเคลียร์ creep ได้ครับ ลงมาเลนล่างยังจะดีกว่า ไถไถไถคู่ ไถคู่ทำไมกูต่อยไม่โดนป่ะ โอ้ กูควรจะได้สองตัวนะเมื่อกี้ ปัดซบ ไอ้เหี้ยแม็กจะล็อกกู โอ้โห แม่ง พลาดอ่ะเมื่อกี้พลาดพลาด โอ้โห มันควรจะได้สองตัวนะครับ เผลอๆได้สามด้วยเมื่อกี้ กูเล่นคิกซี่กูได้สองตัวแล้วเนี่ย ทำไมกูต้องมาเล่นแรดวะ โอ้ หงุดหงิดตัวเอง หงุดหงิดตัวเอง แม็กมาอยู่เลนบนใช่ไหมเมื่อกี้ Attack Attack อย่าลืมกดโจมตีนะครับทุกครั้งนะครับ เพื่อนเราจะได้รู้ว่าเราจะเอา ไถเข้าป้อมแล้วไถ solo queue สามสองสองวิมึงจะหลบกูได้ยังไง อย่าบอกนะกูจะต่อยไม่โดนนี่ตายห่าไปสิถ้าไม่โดนนี่บันเทิงนะ <laughs> ถ้าต่อยไม่โดนนี่บันเทิงแน่ๆเราได้ตัดฮิวมาแล้วด้วยตอนนี้ ยังไงดีจ้ายังไงดีจ้าต่อยปักโอ้โหสวยงามต่อยเข้าไป ทำไมกูต่อยไม่โดนวะ โอ้โหวีล่าค้างคาวสาวโตโร่นี่ไม่มีเกาะกันเวทนะถ้าจำไม่ผิด มันน่าจะตายนะใช่ไหม นั่นไงโตโร่ไม่มีเกาะกันเวทรองเท้าเกาะอ๋อโดนกูเต็มๆครับบอกเลยนี่ไงโดนเต็มๆเบิร์ดแม่งเลยครับยังไงมันก็ตายครับมันไม่มีเกาะกันเวท <laughs> โตโร่ไม่มีเกาะกันเวทยังไงก็ตาย อย่าคิดว่าอึดขนาดนั้นนะหนู ขอต่อยสักหน่อยนะแรงนะจ้าแรงนะจ้าแรงนะจ้า ตีป้อมไป ต่อยเข้าไปนะครับต่อยต่อยแล้วไถครับ ต่อยอืมไม่ตายสองวิหนึ่งวิโอ้ท่ายากต้องมาแล้ว ultimate flicker โอ้โหเพื่ออะไรเพื่ออะไรเพื่ออะไรครับเนี่ยเดี๋ยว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 วิล่าวิล่าวิล่าเพื่ออะไรกดแข็งไว้ก่อนทำให้เด็กมันเหงาทำให้เด็กมันเหงา อ้าวเขาบอกว่ายอมไปซะแล้วกูต่อยตรงนี้อ้าวไม่โดนต่อยโอ้จบเกมไปแล้วครับสำหรับการ solo rank ระดับของ rank con ยี่สิบดาวนะ โอ้เราได้คลิปก่อนไปดูบอลละ เอาเราได้ที่สองมาเกมนี้น่าเสียดายจังเลยที่จริงเราควรจะได้ที่หนึ่งนะถ้าเราต่อยได้ดีกว่านี้นะน่าเสียดายเกิน น่าเสียดายนะครับที่จริงเราควรจะได้ที่หนึ่งนะถ้าเราไม่ต่อยวืดไปหลายครั้ง และไอ้ป่าที่มันบอกว่าแพ้อีกไหมเนี่ยเห็นไหมสกอร์มันก็อย่างที่เห็นเกมนี้อาจจะโชคดีนิดนึงมั้ง มีคนเชิญเราให้ไปร่วมทีมด้วยวะกูต้องไปเล่นกับตี้มึงอีกเหรอเนี่ย มึงจะเชิญกูเข้าไปร่วมตี้มึงทำไม แม่งเอ้ยแค่เลือกตัวแม่งก็แย่งกันเล่นละ เกมเมื่อกี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับเอาเป็นว่าก็ตั้งใจเล่นนั่นแหละครับแล้วก็พยายามสังเกต minimap เดินเกมให้ดีนะครับมันจะง่ายสำหรับคนที่แบบว่าเล่นค่อนข้างจะแบบคล่องแล้วแต่ผู้เล่นใหม่บางคนอาจจะลำบากหน่อยนะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราไป rank อื่นหน่อยแล้วกันท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ